ไปไม่ไหวแล้วค่ะฉันด้วยค่ะใจเย็นๆก่อนนะคะนี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นคะก็หัวหน้าคนใหม่นะ่ะสิคะฉันทํางานของฉันอยู่ดีๆก็เอารายงานมาตบหัวฉันอะคะ่ะใช่ค่ะยังไม่พอนะคะชอบรางแกพวกเราชอบห้ามนูน่นห้ามนี่ห้ามไม่ให้พวกเรากินน้ําห้ามไม่ให้ห้องน้ําอะไรก็มรู้เยอะแยะไปหมดเลยค่ะแล้วตอ,ง,องนี้นะคะวันพรุ่งนี้ฉันจะเข้าไปทํางานที่แผนกของคุณวัน ถ้าเกิดเรื่องแบบที่คุณว่าจริงๆฉันจะคืนความยุติธรรมให้พวคุณแน่นอนส่วนเรื่องลาออกเนี่ยพวกคุณยังไม่ต้องลาออกหรอกนะคะพวกคุณกลับไปทํางานของตัวเองได้แล้วไปค่ะ อ,อ,อ๋องานที่ฉันสั่งให้ทำเนี่ยทำไมยังทำไมเเ่เสร็จวันนี้รีบทำให้เสร็จเลยนะเข้าใจไหมค่ะนี่ทธอมองอะไรฮะทำไมไม่ทำงานของเธอไหนฉันขอดูงานของเธอหน่อยสิ ทำงานทั้งวันเธอทำได้แค่เนี้ยหรอเออคือว่าเธอมอามทำอะไรอยู่นี่มึงลุกขึ้นมาทำไมมึงอยากมีปัญหากูเหรอคุณมีสิทธิ์อะไรมาลลเล่นตบกลืนอ่ะทำไม กูเป็นหัวหน้าแผนกที่นี่แล้วก็พี่ชายกูเนี่ยเป็นผู้จัดการที่นี่เพราะฉะนั้นพุกม,มึงทุกคนต้องฟังคำสั่งกูเท่านั้นถ้าพวกม,มึงไม่ฟังเนี่ยกูจะให้พี่ชายกูไล่พวกม,มึงออกเลยคุณเป็นหัวหน้าแผนกนี้งั้นเหรอใช่กูมมเป็นหัวหน้าแผนกนี้แล้วมึงจะทำไมถ้ามึงอยากทำงานต่อเนี่ยมึงก็นั่งลงแล้วก็ฟังคำสั่งกูซะ แล้วนี่น้ำดื่มใครของฉันเองกูคเคยบอกแล้วใช่ไหมว่าเวลางานเนี่ยอย่าเอาน้ำดื่มเข้ามาเพราะว่าถ้าดื่มน้ำบ่อยๆเนี่ยมันก็ต้องเข้าห้องน้ำเสียวเวลาทำงานหมดโหน้ำดื่มแพงซะด้วย นี่พนักงานกระจอกกระจอกอย่างพวกมึงเนี่ยเงินเดือนแค่หมื่นสองยังกล้าดื่มน้ำแพงแบบนี้ด้วยเหรอขนาดกูเป็นหัวหน้ากูยังไม่กล้ากินเลยหุยพนักงานชั้นต่ำอย่างพวกมึงเนี่ยกินน้ำกอก็เหมาะสมแล้วเป็นแค่หัวหน้าแผนซ่ามากใช่ไหม ได้ทำเป็นโทรคิดว่ากูจะกลวมงเหรอคุณตาลฉันให้เวลาคุณสามนาทีมาหาฉันที่แผนกจะซื้อเดี๋ยวนี้ สวัสดีครับท่านประธานเอ่อท่านประธานจะมาทำไมไม่บอกก่อนละครับผมจะได้ถ้าฉันบอกก่อนแล้วฉันจะได้เจอเรื่องแบบนี้หรอคุณตาคนแบบนี้หรอที่คุณรับเขาเข้ามาทำงานเราให้เขาเข้ามาทำตำแหน่งหัวหน้าแผนกเอ่อครับเขาเพิ่งมาทำงานได้ไม่กี่วันเองครับคุณลองดูสิ ว่าเขาคุงงานยังไงไอหลงนี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะประธานบริษัทแกรมรู้จักยังไงวะผมไม่รู้จริงๆครับพี่ไว้ถ้ากูเออคุณคุณคือท่านประธานเหรอครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับคือว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆครับผมไม่รู้ว่าคุณคือท่านประธานนะครับ คุณตาลคุณลองดูสิว่าในมือเขาเนี่ยถืออะไรเอ่อก็คงเป็นเอกสารที่เอามาให้พนักงานแก้ไครนะครับ <c oughs> <c oughs> คุณก็บอกเขาไปสิว่าคุณใช้เอาไว้ทำอะไรเอ่อเออโอ๊ยงานที่ฉันสั่งให้ทำเนี่ยทำไมยังทำไมเ่เสร็จ นี่เธอบองอะไรฮะทำไมไม่ทำงานของเธอนี่ทำงานทัางานง้งวันฉันทำได้ ให้น้องๆเขาแก้ไขางานนะครับเขาเอาเอกสารนี้ไล่ตีพนักง,งานคนอื่นแล้วก็ตีหัวฉันด้วยไอ้หลงนี่แกทำบ,บ้าอะไรเนี่ยแกไปตบหัวท่านประธานได้ไงวะก็ผมไม่รู้นะครับพี่สวยแล้วกูไอ้หลงกูให้ตำแหน่งหัวหน้าง,งานกับมึงแต่มึงสร้างความเดือดร้อนให้กูเนี่ยนะ คุณตาเน,นี่ยเหรอวิธีการดูแลลูกน้องของคุณเออผมขอโทษครับผมผิดไปแล้วครับผมอบรมสั่งสอนเขาไม่ดีเองครับคุณมีสิทธิ์อะไรมาลังแก่คนในบริษัทฉันทงทางที่ตัวคุณเองก็ยังเป็นแค่หัวหน้าแผานกเล็กๆคุณคุณตาฉันหัวสาวไว้ใจให้คุณดูแล แต่คุณกลับปล่อยให้เขามาลังแกพนักง,งานคนอื่นแบบนี้หรอคุณอย่าลืมสิว่าก่อนที่คุณจะมาถึงจุดนี้คุณก็เคยยืนอยู่ในจุดที่พวกเขายืนมาก่อนคุณลองนึกย้อนกลับไปดูสิว่าตอนที่คุณเป็นพนักง,งานใหม่เคยมีคนมาทําแบบนี้กับคุณหรือเปล่าเคยมีคนถือเอกสารมาไล่ตีคุณแบบนี้บ้างหรือเปล่าเป็นพนักง,งานใหม่ แล้วพวกเขาสมควรที่จะโดนรังแกโดนเอาเปรียบแบบนี้หรอในความคิดของพวกคุณพวกเขาไม่มีคุณค่าให้ขเขารบ้างเลยเหรอพวกเขาก็เป็นคนเหมือนกันความรู้สึกเี่ย ب, ไม่ใช่เครื่องจังกรที่พวกคุณคิดอยากจะตีก็ตีอยากจะด่าก็ดา่าเก็บขวดนี้ขึ้นมา เด,เ,ดเดี๋ยวก่อนครับท่าปนาประธานผมสำนึกผิดแล้วครับแล้วตอนที่คุณไล่ตีพนักง,งานคนอื่นแล้วก็ตีหัวฉันทำไมคุณถึงไม่รู้สึกผิดตอนที่คุณเอาขวดน้ำฉันโยนทิน้งทำไมคุณไม่รู้สึกผิดบ้าง คุณคิดได้ยังไงถึงได้ดูถูกพนักง,งานคนอื่นว่าเป็นคนชั้นต่ำแถมคุณก็ยังดูถูกพวกเขาอีกว่าพนักง,งานกระจอกแบบพวกเขาเหมาะที่จะกินน้ำก่อกเออท่รรานประธานครับผมผิดไปแล้วจริงๆครับโดนกลั่นแกล้งบ้างรู้สึกยังไงสนุกไหมเป็นคนเหมือนกัน มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเหมือนกันแล้วคุณมีสิทอะไรมาดูถูกพวกเขาแบบนี้ที่พวกเขาเข้ามาทํางานที่บริษัทนี้เพราะพวกเขาเชื่อว่าบริษัทของเราจะทําให้พวกเขาเนี่ยมีชีวิตที่ก้าวหน้าแล้วก็มีอนาคตที่ดีกว่านี้ได้แต่พวกคุณกลับทํากับพวกเขาแบบนี้เนี่ยนะตอนที่พวกคุณเป็นพนักง,งานใหม่พวกคุณเนี่ยก็ไม่ได้ต่างอะไรจากพวกเขาหรอก คุณก็รู้ว่างานของพวกเขามันเป็นยังไงพวกคุณก็รู้ว่างานของพวกเขานี่มันหนักมากแค่ไหนแถมยังต้องมาโดนพวกคุณเนี่ยกดขี่รังแกอีกฉันขอถามหน่อยนะพวกคุณมีอะไรที่ดีกว่าพวกเขางั้นหรอการศึกษาสูงกว่าหรือว่าพวกคุณฉลาดกว่าพวกเขางั้นหรอไม่เลยพวกคุณก็แค่มาก่อนพวกเขา เป็นวัวลืมตีไปนหน่อยเลยถ้าวันนี้ฉันไม่มาเห็นกับตาฉันก็คงไม่รู้ว่าพวกคุณดูแลพนักง,งานฉันยังไงบริษัทของฉันไม่ต้องการพนักง,งานเชิญไปเก็บข้าวของแล้วก็ออกไปจากบริษัทฉันได้เลยคุณตาคุณก็เหมือนกันฉันจะลดตำแหน่งของคุณให้คุณมาเป็นหัวหน้าแผนกแล้วถ้าคุณยังทำได้ไม่ดี ประธานมากๆเลยนะคะขอบคุณนะคะพวกคุณทำถูกต้องแล้วแหะพวกคุณออกมาทำงานเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวเป็นคนเนี่ยมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเท่ากันหมดวันข้างหน้าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกพวกคุณรีบมาแจใ้งฉันเลยนะบริษัทเป้าหมายใหม่จะให้ความยุติธรรมกับพนักง,งานทุกคนฉันจะไม่ยอมให้มีการกลั่นแกล้งดูถูกแล้วก็เปรียบกันในบริษัทฉันแน่นอน